กราบสวัสดีกันด้วยนะครับชาวTheManGameทุกท่านกลับกันมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับเกม FIFA Online 3 นะจ๊ะ <laughs> วันนี้ก็มาเล่นกัน FIFA Online 3 นะครับเอายิงไม่เข้าอีกเฮียดู <laughs> โอเคครับก็คลิปที่แล้วเราแพ้ไปนะครับคลิปนี้เราจะชนะหรือเปล่าเรามาดูกันดีกว่านะครับโอเค มา ไปที่ one on one อีกรอบนึงนะครับหาคู่ต่อสู้ต่อไปนะฮะ ก็เนื่องจากตอนนี้เป็นทีมเชลซีนะครับได้ใช้ตั๋วเปลี่ยนทีมไปนะครับ เมื่อคลิปที่แล้วเป็นบาร์ซ่าทีนี้เป็นเชลซีนะครับ ของผมก็มีประตูอะไรเนี่ยอาคิน ฟิลอะไรสักอย่างตุ้ยไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แล้วก็ R R E E E R O R O ตุ้ย ไม่รู้นะครับแต่ตัวอื่นรู้หมดไอ้สองตัวนี้ใครว่าไม่รู้จัก เทอร์รี่มีปูโยมีคายฮิลมี ริเบอรี่ แลมพาร์ดออสการ์โรนัลโดเมสซี่เนย์ม่าร์ เราจะเอาออสการ์เปลี่ยนกับโรนัลดินโญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เนี่ย เอาออสการ์ไปเป็นตัวสำรอง เปลี่ยนเอาใครแทนดิแทนใครดีแทนใครดี แทนใครดี เอาแทนปาร์คจีซองแล้วกันนะครับเนี่ย แล้วทีนี้ไงต่อโอเค เลดี้กายนะจ๊ะ <laughs> เฮ้ยเราไม่เอาเสื้อขาวนี่เราต้องเอาเสื้อสีน้ำเงินนี่ 2 1 let's go นะจ๊ะ loading โหลดไปนะรอโหลดไปนะ
ที่นี่คือโอลด์แทรฟฟอร์ดครับ ผมไพศาลพึ่งยาครับสวัสดีทุกท่านครับ
เริ่มแล้วนะครับเริ่มแล้ว
ซคาโด
โรนัลโญ่ไล่บอลเลยครับนี่เปลี่ยนเป็น
เซกิโอลามอสฟาบริซิโอโคลอชินี
นี่เนย์ม่า เมสซี่
คริสเตียนมาโจ อาลาบา
โรนัลโด
โคลอชินี
ได้แล้วได้บอลแล้ว
เขาตัดบอลได้ครับจากลูกจ่ายทะลุ
เอาไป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  ล็อกสักทีนี่ ส่งปุ๊บยิงเลย
ตำแหน่งยิง
ส่งปุ๊บยิงเลย
ตำแหน่งยิง
ส่งปุ๊บยิงเลย
ตำแหน่งยิงสวยเลยครับเข้าไปแล้ว
โอ้โหเรียบร้อยครับ 1-0 ครับโอ้โห
นิ่งมากครับจังหวะนี้
เมสซี่ยิงไปแล้วนะครับนะ
นั่นแหละครับ ใครคาดว่าเขาต้องทำได้ เขาแต่ชั้นในการเล่นและจบได้ดีจริงๆ
ดูครับโรนัลโดส่งยิงเลย <laughs> เขาหัวเราะมาแล้วก็หัวเราะกลับไปนะจ๊ะ
ประตูแรกครับ 1-0 มาโจ อาลาบา
โอ้ยกระตุกกระตุก
โคลอชินี แดนนี่เวลเบก
แอะ
กองหลังเล่นดีมากๆเลยนะครับจัดการปัญหาและอันตรายลดลงไปเนเกรโด
โอ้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 นี่ ส่ง
อัสปิลิโกเอตา
ไปสิเอ้ย ไม่ส่งวะ
เป็นลูกทุ่มอย่างแน่นอนครับ
เอ้ยเมื่อกี้กดส่งตั้งหลายรอบไม่ส่งให้วะ แม่งเอ้ย
ฟาบริซิโอ โคลอชินีคริสเตียนซักคาโด เวลเบก
เปลี่ยนหัว
บอลเร็วครับ
ลำพาด เนี่ยเทอรี่
ผู้สาประตูพร้อมที่จะเล่นเกมลุกแล้วนะครับ
เอ้ยประตูเหนียว รอก่อนนี่ส่ง <laughs> ส่งสั้นๆนะ ลำพาดส่งนะ
ทีมเชลซีนั้นเมื่อก่อนไม่ใช่ทีมที่จะมีสิทธิ์ลุ้นแชมป์ลีกสูงสุดนะครับแต่ว่าช่วงเวลานั้นก็เปลี่ยนแปลงไปครับตอนนี้เชลซีเป็นทีมที่ดีที่สุดและก็ดีพอที่จะลุ้นแชมป์ได้ครับ
แล้วทำไมมันเปลี่ยนสลับตำแหน่งกันอย่างนั้นวะ ส่งแรงไปนะจ๊ะ ไม่ได้หรอก
ก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาในเกมฟุตบอลนะครับ
แง่
ซึ่งผมมองว่าเชลซีนั้นยกระดับได้ดีมาก
อุ้ยส่งไม่ทัน
ปะทะอย่างแข็งแกร่งมากครับมีบอลให้แย่งกันอีกแล้วคริสเตียโนโรนัลโด โอกาสผู้เล่นพยายามที่จะเข้าสกัดครับ
อุ้ย ยิง
แท็กเคิลได้สุดยอดครับ
เอ้ย
จอห์นเทอรี่อัสปิลิเกวต้า ต้องผ่านบอลให้ดีครับแต่ว่าก็ต้องมีคนมารับบอลด้วยนะครับวันนี้ออกครับจะเป็นลูกทุ่ม
อุ้ยอุ้ย ลิปเปอรี่นี่โรนัลดินโญ่
เวลเบก
เนย์มาร์
โรบินฟานเปอร์ซี
ปูโย นี่คาลิกแทกเลยคาลิกแทกเนี่ย
เปิดไปแล้วครับตอนนี้เขาจะสามารถป้องกันได้ไหมครับ
ไปแล้วครับลำพานไปแล้วลำพานลากไปแล้วลากไปเลยลำพานลากไปลำพานลากไปลากไปลากไป ล็อกสักทีนี่
ทีมนี้เล่นได้ดุดันนะครับเพราะว่าคนที่ได้บอลนั้นมักจะมีเพื่อนร่วมทีมคอยขึ้นมาเติมครับอย่างน้อย1หรือ2คนครับ
นี่ ริเบอรี่นะครับริเบอรี่ ไม่วิ่งไม่เข้าใจกันเองอีก
เสียเวลานะครับจังหวะผ่านบอลไม่ดีลูกออกไปครับต้องบอกว่าเสียเวลาจริงๆแดนนี่เวลเบก
ปุโยนี่ปุโยส่งให้
โรนัลดินโญ่
เฮ้ย
ฟานเบอร์ซี
แอะ
จอห์นเทอรี่
เอา ไปเอาลำพาดไปเลย
แฟรงค์แลมพาร์ด
ส่งให้โอ้โหไม่ส่งสตัดช่องเลย
เข้ามาช่วยสกัดได้ครับกองหลังทำได้ค่อนข้างดีครับเทคนิคการเข้าสกัดยอดเยี่ยมมากครับแล้วแย่งบอลคืนกลับมาอย่างขาวสะอาด
โอโย
ทดเวลากำลังจะมาถึงแล้วนะครับเพียงแค่2นาทีครับ
โอโย เปิด
ลองโยนเข้าไปดูนะครับกลับมาครองบอลได้อีกครั้งหนึ่งครับหลังจากที่เสียบอล
นี่มา โอ้จ้า
ผู้ตัดสินเป่าหมดครึ่งแรกครับเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับเชลซี
โอเคจบเกมครึ่งแรกไปนะจ๊ะนี่นะ
น่าจะมีการยิงประตูกันนะครับคู่นี้คุณคิดว่าออกได้ทั้งสองหน้าเลยใช่ไหมครับ
ก็ยิงไปแล้วนะครับ เดาะเลยนี่นี่
แน่นอนครับช่วงพักครึ่งคงติวเข้มกันทั้งสองทีมดูแล้วมีโอกาสชนะพอๆกันนะครับ
คริสเตียโนโรนัลโด
กดผิด โอ้ยไม่เลย
คาเลสปูโย โคลอชินี
เนม่า
เนมา
โอ้ถ้าเนม่าหลุดเมื่อกี้นะ
เนเกรโด คือต้องบอกว่าเป็นการป้องกันแบบสุดยอดครับเล่นได้คงเส้นคงวาครับ
นี่ตัดบอลแล้วครับไปเลยเมสซี่โอ้ยไม่ผ่านช่องนะ
โรนัลโดครับตัดบอลจังหวะนี้
ไปจ้ะไปแล้วจ้ะ
อาราบา
เอ้ยโอ้ย
กำลังพาบอลไปครับพาบอลไปกับเท้าครับ
เปลี่ยนหัวให้เทอร์รี่มา
จอห์นเทอร์รี่บล็อกลูกครอสได้ครับ
โอ้ยเจ็บเทอร์รี่เจ็บเลยนะครับเนี่ย
ออกข้างครับเป็นลูกทุ่ม โคลอชินี
ได้ผมแล้วได้เอ้าได้เขาเหรอเฮ้ย
ทุ่มครับ
อะไรวะ อุ้ย
ผู้เล่นแนวรุกเปิดบอลครับเขาเปิดบอลเข้าไปนะครับแล้วไปติดกองหลัง
เนม่าดึงไปเลยครับเนม่าลากไปแล้วอุ้ย
เวลเบก เนเกรโดใกล้มากครับชงยกขึ้นมาล้ำหน้าครับแต่ผู้ช่วยผู้ตัดสินนั้นน่าจะอยู่ในลายที่ชัดเจนครับ
มันล้ำหน้านะ
ใช่ครับ
เพราะเขาก็ให้ล้ำหน้า
ตัดสินถูกแล้วครับ
เล่นถ่วงเวลาเลยนะยังไงก็นานแล้ว
เนมา
อู้
บูโย เซกิโอ ลามอส ฟาบริซิโอ โคลอชินี
โอ้ย
อาลาบา
ไปเลยไปเลยนะจ๊ะนี่งับอ้าวเอ้ยโดนล้อ
เนเกรโด เปิดบอลได้สวยครับแต่ครอสเข้ามาใกล้ผู้รักษาประตูเกินไปครับ
อู้ประตู ประตูเซฟ เนม่าทันไหมเนม่าไม่ทันนะเนม่า
เปลี่ยนการครองบอลแล้วครับตอนนี้โคลอชินี อาลาบา
ริบารี่มานะครับมา
โรนัลดินโญ่
เราขอเปลี่ยนตัวเล็กน้อย <laughs> เอาใครดีเอาใครออกดีนะ เอาโรนัลโดออกนะครับอย่าเอาเอโต้เข้ามาแทนนะโอเคนะจ๊ะ ก็วิ่งสิเนม่านี่โหวิ่งซะเปิด
โอ้โห โรนัลดินโญ่ครับผ่านไปก็โดนดักเอาไว้ครับ
ครับ
เนเกรโด
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ป้องกันจังหวะแรกได้ครับ
อุ้ยประตู
เสียเวลานะครับจังหวะผ่านบอลไม่ดีลูกออกไปครับต้องบอกว่าเสียเวลาจริงๆเอาละครับเข้าสู่ช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับ การตัดสินใจของผู้จัดการทีมนั้นสำคัญครับต้องเปลี่ยนตัวครับเป็นแท็กติก
เปลี่ยนตัวแล้วนะครับที่เตะออกเมื่อกี้เพราะเปลี่ยนตัวนะ อ้าวอะไรเนี่ย
โรนัลดินโญ่อ่านเกมดีมากๆเลยนะครับโรนัลดินโญ่แล้วก็ตัดได้โคลอชินี่ จังหวะเข้าปะทะดูนะครับบอลหลุดอีกแล้วครับ
โอ้เล่นแรงเล่นแรง ประตูออกมานี่ สับ
เขาออกมาแล้วครับแล้วก็คว้าไว้ได้
สับยิกยิกยิก ฟาว โอ้ยฟังพลาดด้วย
พยายามจะขว้างออกไปครับแต่ขว้างไม่เข้าเป้าครับ2 นาทีครับที่จะทดเวลาโดยผู้ตัดสินครับ นี่อาจจะเป็นโอกาสสำคัญนะครับที่จะทำให้ทีมนั้นรอดพ้นอันตรายครับ
ไปเอโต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 
ได้บอลนะครับผมคิดเช่นนั้นทำไมก็อาจจะเสียจุดโทษนะครับตัดบอลได้โดยแลมพาร์ดครับ
เอ้า อู้ส่งพลาด
ฟาบริซิโอโคลอชินี
ส่งพลาด
เล่นเยี่ยมมากครับในแนวรับ แม้ว่าจะโดน หมดเวลาการแข่งขันครับเป็นชัยชนะของเชลซี
เย้
พวกเขาบีบให้คู่แข่งเล่นยากมากและก็ใช้การยิงประตูได้
ชนะนะจ๊ะเกมนี้
ผมคิดว่าการป้องกันของพวกเขาดีมากคุณอดิศร
อู้รอบนี้ดวงดีเหลือเกินนะครับชนะเฉยเลยนะ
ไม่เสียแล้วลุ้นประตูหนึ่งลูก
โหเวลเพิ่งเวล 15โอ้ยดีใจไหมไม่ดีใจเลยอะ
นี่เป็นเกมที่น่าทึ่งจริงๆนะครับ วันนี้ผมไปสอนวิทยาในฐานะผู้บรรยายขอลาคุณผู้ชมไปก่อน
สุ่มอีกรอบหนึ่งเนี่ยเราไม่เลือกเองนะเราจะเลือกการสุ่ม15เวล15อัพได้ตัง
สวัสดีครับ
14,000 ได้เพกเก็ตนักเตะ2013ไง50สถานะ50ขึ้นไปแล้วก็การ์ดสุ่ม EP นะจ๊ะโอเค ได้ EP 20% นะครับโอเควันนี้ก็ไม่แค่นี้นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมมา นะ และอย่าลืมนะครับอย่าลืมเลยสำคัญอย่าลืมนะอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้กันด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายจ้าเดี๋ยวคลิปหน้า